ดีครับทุกคนเราอยู่กับช่องอันดาชัญญนุชนะครับ ตอนนี้เจ้าของช่องอยู่ในบ้านอามาแล้ว ให้ไปหยิบชีสวันนี้เราจะกินหมูย่างแล้วก็สุกี้ยายทำสุกี้อยู่ข้างในใช่ไหม
หมูย่าง โอ้
เดี๋ยวเรามาดูกันเลย อันนี้เราย่างไปบางส่วน
เมื่อกี้หนู
โอ้โหดูควัน
เปิดมาโคตรร้อนเลย
โอ้โห ควันสวยมาก
เมื่อกี้หนูเปิดมาโคตรร้อน
ใช่เนี่ยดาลองพลิกดิ อ่ะซ่อมพลิก
ต้องพริกเหรออาจจะตาพริกก่อน
พลิกหมู
พี่พริกก่อนให้พี่ให้ตากล้องพริกก่อน
น่ากินมาก
อ่า อันเมื่อกี้ตาพริกยัง
นี่
เออ
เดี๋ยวเราลองดูตอนพริกทั้งหมดแล้วเนาะก็สุกแล้วอ่ะร้อน
ร้อน ร้อนร้อน
ค่อยๆกิน นี่เราใส่ชีสไปแล้ว
ใส่เช็ดไปบางอัน
ใช
ดูสิคะ
่ ใส่ชีสไปแล้วบางอัน
ถ่ายกล้องมาหนูเลย อ๋อ
อันนี้หมู
หมูที่ยังอย่าง
แล้วก็เอ่อน้ำจิ้ม
น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม
นี่ชีสที่เราเป็นก้อนไว้
คือใหญ่มากเลยชีส
ใช่
แต่เราก็ไม่ค่อยได้ชีส
อันนี้ก็จะสุกแล้ว
ก็จะสุกแล้วงั้นก็ล่อปากใส่เลย อืม ของหนูยังไม่สุกเลย
ฝั่งนี้
แม่จะสุกแล้วอะ หนูยังไม่ได้กลับเลย
สุกี้ยายยังไม่มาเลย
ว้าย ว้ายร้อนร้อนร้อน
ค่อยๆ
ร้อน
ต้องอยู่ในการดูแลของผู้ปกครอง
ร้อน
ไม่งั้นจะร้อนเหมือนอันดา
ร้อน แต่ว่าหนูโดนขอบมันไงมันก็เลยเจ็บ
ใช่ อุ๊ย อันนี้มี อันนี้ไหม้ด้วยอันดา
อู้อยากกินน่ะ อยากกินจากใหม่ๆ
เค็มขม นี่
เนี่ยอันนี้หนูมองหนูมองมานานแล้วมัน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 เป็นอะไรไม่รู้
อันนี้สุกยัง
ว้าววันนี้น่าจะสุกแล้วอ่ะอันนี้มันก็จะสุกแล้ว แต่เมื่อกี้หนูกินไปโคตรอร่อย
อันนี้สุกยังเอ่ยอ่ะ
เนี่ยหนูอยากกินชีสอันนี้เลย
ยังไม่สุกอีกนิดนึง
อันนี้หนูชิมได้ยังอ่ะคุณตา
อันดาชอบเกรียมๆอ่ะกินได้เลย
ชีสเนี่ยนะ
กินได้
ว้าว รอปากแหละ ว้าวชีสยืดมากดูสิ เมื่อกี้ยืดแต่ตอนนี้ไม่ยืดเลย ดูนะ แดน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  ทุกคนดูสิ
อันนี้ก็จะสุกแล้ว
หนูยังไม่เคยเจออะไรอย่างนี้มาก่อน
โอ้โห ยืดมาก
จืดน่าดูเลย
ชืดจืดชีส
มันจะ มันไม่จืดนะแต่ว่ามันในเนี่ย มันเค็มมันเค็มเค็มหวานหวานอ่ะ มันผสมกันนะ
อืม เดี๋ยวเราต้องรออีกแป๊บ
ขอกินอีกอันหนึ่งได้ไหมอ่ะ
อ่ะ จะกินอันไหน
ก้อนนี้เหมือนมันจะดี
เนี่ย เนี่ย ที่คุณใส่ชีสไว้อันเนี้ย
แต่เนี้ยหนูก็ยังใส่ชีส
อ่ะ
แต่มันยังไม่
เป่าก่อน
ว้าย
ไป
ตกใจหมดเลยอ่ะ น้ำตาตกใจเลยอ่ะ
เป่า
เป่าจนลมแรง
อันหนึ่งสองสามเข้าปาก
อ๋อยังร้อนอยู่เลยอ่ะมันยังร้อนอยู่
เอากินเร็ว เดี๋ยวเราถ่ายอีกทีตอนสุกี้มา
อืม เยี่ยมเพราะกินนิดเดียว
กี้มาแล้ว มีไส้กรอกโอ้เห็ด
ฮัลโหล
ลูกชิ้นเต้าหู้ มีหมูบางส่วน แล้วก็อะไรนะปลาดอลลี่ แล้วก็ผัก
ของที่ ของที่หนูไม่ชอบนั่นก็คือไส้กรอก
ใช่ ไม่ชอบไส้กรอก
อะไรอะไรลูกระเบิด
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอาแล้วอะไรอ่ะ
เราเรียกลูกระเบิดกัน
เอาเห็ด
เอาเห็ดอ่ะ
เห็ดกับหมู
เห็ดกระหมก
กับผัก
อ่า ผักกินได้ใช่ไหม
ได้
อันดาบอกว่าหนูกินได้ทุกอย่าง
ยกเว้นลูกระเบิด
ยกเว้นลูกระเบิดผักนี่นะเอาป่ะ
เอา เอาอย่างยกเว้นลูกระเบิด มองไม่เห็น
สีเข้มข้นมาก
นี่ไง
หมูลูกใหญ่
อุ้ยหมู
โอ้
มากเลย
เราจะ
โอ้
ไหน
หมูเป็นชิ้นเบละเลยโอ้
ลืมบอกมีปลาหมึกด้วย
โอ
หรอไหนป้ลาหมึก
ยเอาไหมเนี่ย
นี่
เอา
อันนี้ได้ละ
เย้
นี
ตรงนี้ว่าเนี่ยเอาดำๆไหม
่
เอาไหม
เอา
อันนี้ได้ยัง
หนูชอบ มาแล้ว
โอ้ตักไม่ขึ้นดูสิ
มันไม่เอาน้ำนี้
โอ้โห ทุกคน
ปลาหมึก
หมึกปลาหมึกปลาหมึก
ว้ายหล่น
จะมาหาเนี่ยปลาหมึก ไปจุดไปเลยนะ
มองไม่เห็น จับไม่ถูก
ถือกล้องดูเลยจับไม่
เดี๋ยวเราดูอีกทีหนึ่งตอนอันดากินนะ
เรา ส่วนเมื่อกี้เราเราร้อนมากเลย
หมู
นี่มีหมูมีผักมีสุกี้อืม โอเค
ตอนนี้
แล้วก็อิ่มกันแล้ว
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายขอลองกัน
อือหือ
โอ้ยเรียบเลย
อิ่มแล้วนอนเลย
ว้า